สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาดูข่าวกองหลังกันต่อนะครับ มีชื่อเวสลีย์โฟฟาน่าจากสื่อที่ถือว่า tier สูงขึ้นโผล่เข้ามานะครับ แล้วก็มีชื่อของเบนชาแบงปาวา มีชื่อมิลานสครีเนียมารอฟังกันได้ รวมไปถึงโทมัสทูเคิลนะครับ เหมือนจะมีแฟนใหม่แล้วด้วยนะครับ รอฟังรายละเอียดกันได้เลย แต่ว่าก่อนอื่นครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนของผมก่อนแล้วกันครับ เริ่มจากนี่ครับ ทัวร์ดูเชลซีที่อังกฤษกับปีเตอร์โบ๊ท ใครอยากไปเชียร์ด้วยกันนะครับ inbox มาสอบถามรายละเอียดได้เลย การันตีความสนุกแน่นอนนะครับ สั่งได้ที่ Facebook Fanpage นะครับขอบคุณ Suzuki Swift Power Your Up ครับ Sport Eco Car เต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ตอกย้ำความนิยมครับ ด้วยยอดขายในไทยกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คัน ไปทดสอบด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณสิงห์ World of Football ครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Peter Boat นะครับ ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้ มีคอนเทนต์มาฝากเพียบครับ ไม่ว่าจะเป็นบอลไทยหรือว่าบอลนอก แล้วก็เป็นสปอนเซอร์ของเชลซีด้วย ฝากสิงห์ World of Football ไว้ด้วยนะครับขอบคุณคอล่าแอคครับ วิตามินลดสิวสูตรแพทย์ช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมน สิวอุดตัน ผิวหน้ามันก็ช่วยได้ ตัวนี้เม็ดเดียวลดสิวได้ทั้งตัว ปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลด้วยนะครับ สนใจสั่งซื้อกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ บอกมาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ด้วย แล้วก็ขอบคุณยาแก้ไอตาขันตีครับ กับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทอง แก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย อยู่กับช่องปีเตอร์โบ๊ทมายาวนานกว่า สาม ปี ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคนะครับ มาจบเรื่องนี้กันก่อนดีกว่านะครับ มาจบเรื่องนี้กันก่อนนะครับ ให้มันจบที่วันนี้สำหรับชูสกุนเด้นะครับ ฟาบริซิโอโรมาโน่ครับ ยืนยันว่าชูสกุนเด้กำลังจะย้ายไปบาร์เซโลนาแล้วนะครับ Here we go นะครับ มีคำว่า Here we go ก็เอาเป็นว่าจบนะฮะ ข้อตกลงทุกอย่างเรียบร้อยหลังจากที่ยืดเยื้อมานาน ตอนนี้กำลังจะมีการเซ็นสัญญากันแล้วนะครับ แล้วก็เงื่อนไขส่วนตัวก็ตกลงกับบาร์ซ่าได้ตั้งแต่อาทิตย์ก่อน ดีลนี้กุนซือชาบีเอนันเดสเป็นคนผลักดันด้วยตัวเอง เป็นอันว่าจบนะครับ ไม่ต้องไปลุ้นอะไรเกี่ยวกับชูสกุนเด้ละ ก็มอนชี่นะครับ ผู้บริหารของเซบีย่าหรือที่เราเรียกกันว่าคุณมนชัยเนี่ย โอ้โห ต้มนักข่าวเครือเซบีย่าตัวเองกันยับเลยนะ ออกตัวแรงกันไปหลายคนเลยนะครับ ก็แฟนเชลซีก็ move on เท่านั้นครับ ไม่ต้องไปตำหนงตำหนิอะไรตัวนักเตะเขานะครับ เขาก็มีสิทธิ์ในการเลือกในการตัดสินใจ แล้วก็เราเคยมีโอกาสที่จะได้ตัวเขาแบบง่ายๆ แต่ว่าเราเมินเขาไปเองด้วยอ่ะ ตอนแรกถูกไหมครับ ไม่งั้นก็คงจบกับเชลซีไปแล้วก็ไม่ต้องไปตำหนิอะไรตัวนักเตะนะ หลังจากนี้ก็แค่ move on อย่างเดียว มองไปที่เป้าหมายอื่นนะครับ ซึ่งเป้าหมายอื่นของเชลซีเนี่ยวันนี้ข่าวจะหนักไปที่เวสลีย์โฟฟาน่านะครับของเลสเตอร์ซิตี้ เกี่ยวกับโฟฟาน่าเนี่ยผมต้องบอกแบบนี้ก่อนละกันนะครับว่า เมื่อสองวันก่อนก็เคยมีรายงานถึงเชลซีกับโฟฟาน่าแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังมาจากสื่อที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ tier สี่ tier ห้าเลยยังเป็นสื่อไม่ค่อยดังแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยเริ่มมีสื่อที่มีความน่าเชื่อถือรายงานเพิ่มเติมนะครับปีเตอร์โบจะเรียงลำดับความน่าเชื่อถือจากน้อยไปมากแล้วกันนะครับเริ่มจาก Sky Sport ครับจริงๆ Sky Sport เป็นสื่อที่ชื่อเสียงดังมากนะแต่ ชาวเน็ตนะครับในโลกโซเชียลต่างประเทศคนที่เขาตามข่าวฟุตบอลแบบจริงๆจังๆเนี่ยเขาลงความเห็นตรงกันว่า ข่าวของ Sky Sport ถ้าไม่ได้ใส่ชื่อคนเขียนในข่าวนั้นให้ตีความไปเลยว่าความน่าเชื่อถือน้อยทันทีซึ่งข่าวนี้ก็ไม่ได้ระบุชื่อคนเขียนนะครับเขาบอกว่าน่าจะเป็น Damage Chase ของ Sky ที่เป็นคนรายงานแต่ว่าจริงๆ Damage Chase ก็ไม่ได้เป็นคน tier สูงอยู่แล้วนะครับแต่อ่ะมาฟังรายละเอียดกันหน่อยเขาบอกว่าเชลซีสนใจคว้าเวสลีย์โฟฟาน่าของเลสเตอร์ที่เหลือสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในข่าวนี้ของสกายเนื้อเกี่ยวกับโฟฟาน่ามีแค่นี้เลยครับ <laughs> มีแค่นี้เลยครับสนใจโฟฟาน่าที่เหลือสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ที่เหลือเอาบทสัมภาษณ์ทูเคิลที่พูดถึงอัสปิริโกเอต้าว่าไม่พอใจทางบาร์เซโลนามาลงทั้งข่าวเลยนะครับเออก็เนี่ยแหละครับพักหลังก็ต้องยอมรับว่าสกายเครดิตก็ลดไปเยอะนะครับลดไปเยอะเหมือนกันแต่ว่าเขาก็ไม่ได้แบบถึงขั้นเมินนะเขาก็มีการไปเซ็นสัญญาดึงตัวนักข่าวดังๆหลายคนเข้ามาอยู่อย่างเช่นเมลิซ่าเรดดี้คนนี้ข่าวแมนยูลิเวอร์พูลเนี่ยจะค่อนข้างแม่นอ่าไปได้ฟอเรนเพลเทนเบิร์กไปอยู่สกายเยอรมันอันนี้ก็แม่นเรื่องบอลเยอรมันมากๆนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีชื่อคนเขียนข่าวเนี่ยก็ก็ตามนั้นนะครับแต่ถึงแม้ข่าวนี้ detail จะค่อนข้างน้อยแต่จุดหนึ่งที่ผมชอบคือเขาใส่อันนี้มา เขาใส่กราฟิกอันนี้มาให้ดูครับเป็นการเล่นของเวสลีย์โฟฟาน่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็จะให้ดูอันซ้ายก่อนครับคือ heat map ก็จะเห็นว่าเฮ้ยยืนเป็นเซนเตอร์ตัวขวาใช่ไหม defensive action zone นะครับก็คือจังหวะการเล่นเกมรับก็อยู่ตรงนั้นนะครับ passes by zone ก็คือตำแหน่งที่ผ่านบอลเยอะนะครับก็จะเข้มไปที่ตรงกลางกับเยื้องไปทางขวาเพราะฉะนั้นมันชัดเจนครับเวสลีย์โฟฟาน่าคือเซนเตอร์ตัวขวา แล้วก็ในแผนการเล่นของเลสเตอร์ซิตี้จริงๆเขาเล่นสองแผนนะเดี๋ยวหลังสี่บ้างเดี๋ยวหลังสามบ้างแต่ว่าซีซั่นที่แล้วอ่ะจะหนักหลังสามค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งถ้าเล่นหลังสามช่วงที่โฟฟาน่าร่างกายฟิตสมบูรณ์เนี่ยแกก็จะเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวขวา นะมันทำให้เห็นภาพชัดเจนเหมือนกันว่าในเมื่อเชลซีวืดนะครับพลาดโอกาสคว้าตัวชูสกุนเด้ที่จะเอามาเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวขวาเนี่ยมันก็ควรต้องหาเซนเตอร์ตัวขวาคนใหม่มาแทนที่นะครับอันนี้ภาพชัดเจนนะครับว่าโฟฟาน่านี่ดูจะเหมาะในเรื่องของการเป็นเซนเตอร์ตัวขวานะฮะทีนี้ครับอ่ะจากสกายสปอร์ตที่ ข่าวไม่ได้ระบุชื่อคนรายงานชัดเจน เรายกระดับความน่าเชื่อถือขึ้นมาหน่อยดีกว่านะครับ มาดูซามี่ม็อกเบลนะครับซามี่ม็อกเบลเนี่ยอยู่กับทาง Daily Mail นะครับ จริงๆชื่อของ Daily Mail อ่ะสู้ Sky Sport ไม่ได้ แต่นี่มันคือยุคใหม่นะครับ มันไม่ใช่ยุคที่เราจะตัดสินความน่าเชื่อถือของข่าว จากชื่อเสียงของสื่อเพียงอย่างเดียว ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคืออะไร คือชื่อเสียงของนักข่าวที่รายงาน ซึ่งซามี่ม็อกเบลถือว่าเป็นนักข่าวที่ใช้ได้ทีเดียวนะครับ ไม่ถึงกับว่าเป็น tier หนึ่ง แล้วก็ไม่ หนึ่งจุดห้า ด้วย ผมว่าประมาณ สอง แต่ tier สอง ในมุมของผมก็ถือว่าฟังได้แล้วนะซามี่ม็อกเบลบอกแบบนี้ครับ บอกว่าเชลซีกำลังพิจารณาคว้าตัวโฟฟาน่าจริงๆ แล้วก็ไม่ได้แบบแค่สนใจเฉยๆ แต่มีความพยายามที่จะ ลองสอบถามลองยื่นข้อเสนอด้วย อารมณ์ประมาณว่าอาจจะทดสอบเลสเตอร์ด้วยการลองเข้าไปคุยด้วยการสอบถามราคาประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้โฟฟาน่าเนี่ยเป็นเป้าหมายใหม่ของเชลซีไปแล้วนะครับ นอกจากนี้ครับซามี่ม็อกเบลยังบอกด้วยว่านอกเหนือจากโฟฟาน่า ก็ยังมีชื่อคนอื่นที่เชลซีสนใจด้วยครับ ได้แก่เปรสเนลคิมเปมเบ้ของปารีสแซงต์แชร์กแมง มิลานสคริเนียนะครับของอินเตอร์มิลานคนนี้ปีเตอร์โบชอบนะครับ แล้วก็มียอสโกกวาดิโอนของแอร์เบไลป์ซิกแต่เคสของกวาดิโอนเนี่ยซามี่ม็อกเบลบอกว่าน่าจะยากมากครับ เพราะว่าทางไลป์ซิกยืนกรานว่ายังไงก็ไม่ขายซัมเมอร์นี้ และตัวนักเตะก็ไม่ได้มีความคิดเร่งที่จะย้ายขนาดนั้นด้วยนะครับ จากซามี่ม็อกเบลนะครับ คนต่อไปที่รายงานคือเจคอบสไตเบิร์กนะครับเจคอบสไตเบิร์กปีเตอร์โบก็ให้ tier สองเหมือนกันนะครับจากเดอะการ์เดียนคนนี้เป็นเพื่อนกับฟาบริซิโอโรมาโนนะครับสไตเบิร์กบอกว่าโฟฟาน่าเป็นอีกตัวเลือกของโทมัสทูเคิลนะแต่การจะได้ตัวเขาใช้คำว่ายากมาก นะครับเพราะอะไรเพราะว่านักเตะเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ไป ห้า ปี ตอนนี้สัญญาเหลือถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ดังนั้นครับเลสเตอร์จะเรียกค่าตัวมหาศาลแน่สไตเบิร์กบอกว่าเลสเตอร์ตั้งค่าตัวเอาไว้ขั้นต่ำนะ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ ล้านปอนด์นะครับไม่ใช่ยูโรด้วยนะ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์และ max สุดก็คือ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งค่าตัวมันก็เป็นแบบเป็น rate ระดับเดียวกับที่เคยขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบเก้า ซึ่งตอนนั้นเป็นสถิติโลกกองหลังด้วยนะครับ นี่คือค่าตัวตอนนี้นะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า ล้านปอนด์นะครับ เจคอบสไตเบิร์กบอกว่าเชลซีไม่เต็มใจที่จะจ่ายแพงขนาดนั้นครับเนื่องจากนักเตะเคยได้รับบาดเจ็บหนักมาก่อน ส่วนดีลของคิมเปมเบ้ก็สนใจแต่คืบหน้าไม่ค่อยเยอะ เป้าหมายอื่นเนี่ยสไตเบิร์กบอกว่านะครับมีกวาดิโอนนะโฮเซ่คิมิเนสของแอตเลติโกมาดริดมิลานสคริเนียของอินเตอร์แล้วก็เปาตอเรสของบียาเรอัลนะครับนี่คือรายชื่อที่ทางเจคอบสไตเบิร์กเขาพูดมาแต่ว่าค่าตัวเท่านี้ก็ แรงแรงจัดจริงๆนะครับอ่ะแต่โฟฟาน่าเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคืออะไรนะครับคืออาจจะมีใจก็ได้นี่คือมาถึงจุดที่แบบเชลซีอาจต้องคุยเงื่อนไขส่วนตัวก่อนไปคุยกับสโมสรเขาเพราะเราไปคุยกับสโมสรเขามาสองดีลแล้วเราวืดนะฮะคือเซบีย่ากุนเด้แล้วก็ลีสก็คือราฟินยามาถึงจุดที่บางทีอาจต้องคุยเงื่อนไขส่วนตัวก่อนและกับซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งโฟฟาน่าเนี่ยนะครับมันมีการเปิดเผยออกมานะครับเป็น Account ใน Instagram นะครับชื่อว่าอ่านิคูยี่สิบห้านะฮะเขาบอกว่านี่คือเพื่อนของเวสลีย์โฟฟาน่าครับเพราะว่ามีการ follow ซึ่งกันและกันเป็นเพื่อนกันและเขามีการโพสต์ภาพลง ไอ จี Story ครับภาพแรกนี้ครับเป็นรูปตัดต่อโฟฟาน่าใส่เสื้อเชลซีแล้วก็มีแคปชั่นครับนะก็ถ้าแปลเป็นไทยก็แปลบอกประมาณว่าเสื้อใหม่ตัวนี้ก็ดูดีกับนายเหมือนกันนะเออนะครับก่อนจะโพสต์อีกรูปหนึ่งครับเป็นภาพนี้ครับซึ่งในในโซเชียลเขาก็ไม่ได้ลงความเห็นกันนะว่านี่โฟฟาน่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับอาจจะเป็นคนหน้าคล้ายก็ได้แต่โอ้โหผมว่ามาขนาดนี้ก็คงโฟฟาน่าแหละเพราะว่าโพสต์จาก account เพื่อนของเขาแล้วก็โพสต์ก่อนก็เป็นรูปโฟฟาน่าอันนี้ก็ดูแล้วน่าจะเป็นรูปโฟฟาน่าแหละใส่เสื้อน่าจะปี สองพันห้า สองพันหก ครับปีนั้นได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเลยนะซึ่งเป็นภาพโฟฟาน่าสมัยเด็กเขาว่ากันว่าแบบนั้นนะครับแล้วก็มีแคปชั่นบอกว่าแม่ตั้งแต่เด็กเลยนะพวก อย่างไรก็ตามครับในภายหลัง account เพื่อนคนนี้ลบภาพทั้งหมดออกจาก Instagram Story ไปแล้วครับแต่คนก็แคปกันเอาไว้ทันเยอะแล้วก็เอาไปแชร์กันต่อในโลกโซเชียลเต็มไปหมดแถมตัวนักเตะเคยให้สัมภาษณ์ด้วยครับว่าอยากเล่น ยู ซี แอล แล้วก็แบบเคยเห็นดร็อกบาลงเล่นกับเชลซีแล้วก็ชอบนะฮะอันนี้ดูแล้วน่าจะมีใจนะฮะเวสลีย์โฟฟาน่าแต่เลสเตอร์เขาก็จะไม่ขายถูกๆนะสินะครับความฟินเหมือนกำลังมาเจอคนนี้ตัดบทครับนีซ่าคินเซล่านะฮะนีซ่าคินเซล่านี่ปีเตอร์โบ๊ทไป inbox คุยกับเขาบ่อยนะครับเมื่อวานเพิ่งลงอัปเดตเรื่องสครีเนียกับดุมฟรีไปที่ออกแนวเป็นความเห็นมากกว่าการรายงานนะครับก็ไปดูในเพจปีเตอร์โบ๊ทได้นะครับนีซ่าคินเซล่าออกมาพูดถึงเวสลีย์โฟฟาน่าเขาไม่ได้โพสต์อันนี้ลงใน Twitter หลายคนเลยอาจจะไม่ได้เห็นไงเออแต่แกโพสต์ลงใน Facebook Fanpage นะครับนีซ่าโพสต์บอกว่าเชลซีสนใจโฟฟาน่ามาระยะหนึ่งแล้วแต่การจะย้ายทีมในซัมเมอร์นี้มันเป็นไปได้ค่อนข้างยากครับเพราะต่อสัญญาไปถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และเป็นนักเตะที่แตะต้องไม่ได้ในมุมของกุนซือเบรนแดน โรเจอร์สนะฮะเอาจริงๆป่ะผมว่าผมก็เห็นด้วยนะที่มันยากครับเพราะว่าค่าตัว เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า ล้านปอนด์เนี่ยแพงกว่าเดอริก แพงกว่ากุนเด้ แพงกว่าซิครีเนีย นะครับซึ่งโอ้โหเชลซีก็คงจะกังวลนะครับเคยบาดเจ็บหนักพักยาวไปครึ่งปีอะนะครับเจ็บช่วง pre-season พักยาวไปครึ่งปีนะครับผมว่าถ้า เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า ยังไงเชลซีก็ไม่น่าซื้อครับกับ rate ราคาเนี้ยขนาดกุนเด้ยังสู้ไม่สุดเดอริกยังสู้ไม่สุดเลยอะเออผมว่าผมว่าถ้าเป็นราคานี้ยากแต่ก็ไม่แน่นะผมว่าสิ่งสำคัญคืออะไรต้องลองคุยต้องลองสอบถามหน่อยคือเหมือนกับเลสเตอร์ปีนี้อาจจะอาจจะมีปัญหาการเงินบางอย่างครับเพราะว่า ยังไม่ซื้อใครเลยพวก tier หนึ่งหลายเจ้าก็บอกว่าถ้าไม่ขายก็ซื้อไม่ได้ครับซัมเมอร์นี้ครับทุกวันนี้ยังขายยูริตีเลมันส์ไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้ซื้อใครซึ่งถ้าเกิดว่าเขาต้องขายก่อนแล้วค่อยซื้อเนี่ยบางทีถ้าลองไปคุยมันอาจจะไม่ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า ก็ได้นะลองคุยดูหน่อยถ้าตีเป็นปอนด์ผมว่าถ้าสักค่าตัว rate ประมาณกุนเด้ผมว่าก็น่าสนใจนะ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ตอนนี้เหมือนที่แฟนบอลบอกว่า potential ไม่สนเอา official ก่อน <laughs> นะครับอ่ะนี่คือเรื่องของเวสลีย์โฟฟาน่าที่นำมาฝากกันนะครับ ทีนี้ครับ ทางฟาบริซิโอโรมาโน่ครับเขาไปอัดคลิปนะลงใน YouTube ก็พูดถึงกุนเด้แหละ แล้วก็ในคลิปเนี่ยทางโรมาโน่มีการบอกด้วยนะครับว่าโหแฟนเชลซีถามผมมาเยอะมากว่าพอวืดกุนเด้แล้วเชลซีจะไปเอาใคร โรมาโน่พูดถึงโฟฟาน่าก่อนนะเอาจริงๆนะเขาบอกว่าโฟฟาน่าเนี่ยคือนักเตะคนหนึ่งที่ได้รับคำชื่นชมจากโทมัสทูเคิลเป็นความจริงแน่นอนแต่ทูเคิลก็ไม่ได้ชอบคนเดียวครับเป็นหนึ่งในคนที่ชื่นชมซึ่งข้อมูลก็จะไม่ได้ต่างจากสื่ออื่นครับคือไม่ง่ายเพราะสัญญาเหลือเยอะเป็นคนสำคัญของเลสเตอร์แต่โรมาโน่บอกว่าอย่าเพิ่งตัดโอกาสนะครับให้รอดูสถานการณ์ไปก่อน คนต่อมาคือมิลานสคริเนียนะครับของอินเตอร์มิลานคนนี้ปีเตอร์โบชอบ นี่คือกองหลังอีกคนที่เชลซีรู้ว่ามีความสามารถโรมาโน่บอกแบบนี้นะแต่โรมาโน่บอกว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนอจากเชลซีไปถึงอินเตอร์ซึ่งที่ผ่านมามีเปแอสเชที่เคยอยากได้ตัวมีการยื่นข้อเสนอแต่ก็ยังบรรลุข้อตกลงกับอินเตอร์ไม่ได้ อินเตอร์ต้องการเงินขั้นต่ำ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ล้านยูโรครับตีเป็นเงินปอนด์ก็ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบสี่ ล้านปอนด์เห็นไหมถูกกว่าทาง เวสลีย์โฟฟาน่าด้วยนะครับแต่ว่าสคริเนียอายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็สัญญาเหลือ หนึ่ง ปีนะครับอีกคนหนึ่งคือเบนชาแมงปาวาครับที่โรมาโน่พูดถึงปาวาของบาเยิร์นมิวนิกโรมาโน่บอกว่าอันนี้ก็อยู่ใน list ของเชลซีนะเป็นชื่อที่เชลซีก็รู้อยู่แล้วครับว่ามีความสามารถแต่ก็ยังไม่มีการเจรจาระหว่างบาเยิร์นกับเชลซี เพียงแต่ดีลเนี้ยถ้าจะเอาอ่ะมันดู ดูไม่ค่อยยากเพราะอะไรหนึ่งคือราคาไม่แพงเกินไป สองบาเยิร์นพร้อมขายครับเพราะว่าไปได้มาไตสเตอริกมาจากยูเวนตุสแล้ว ราคาไม่แรงทางฟลอเรนเพลเทนเบิร์กของสกายเยอรมนีเคยบอกว่าสามสิบห้าล้านยูโรเองนะครับตีเป็นเงินปอนด์ก็สามสิบล้านปอนด์ ปาวาถามว่าพีเตอร์โบชอบไหมก็ชอบนะเว้ยเพราะว่า มันเล่นตำแหน่งคล้ายๆกุนเด้เลย เซนเตอร์ตัวขวาแบ็คขวาวิงแบ็คขวา เล่นได้หมดเลยนะครับ เพียงแต่ผมก็ไม่รู้ว่าโทมัสทูเคิลจะมองเป็นเป้าหมายต้นๆหรือเปล่า เพราะดูจากสเปคเนี่ยการที่คุณไปเอากุนเด้เนี่ย ทั้งที่ปาวาราคาถูกกว่าเกือบสองเท่าเนี่ยผมให้น้ำหนักไปที่ อาจจะเรื่อง speed ต้นไหมคือปาวาสูงนะหนึ่งร้อยแปดสิบหกเลยนะครับ แต่ว่าเรื่อง speed ต้นนะกุนเด้มันจะเป็นคนแบบเร็ว แล้วก็มีความคล่องตัวไงเออหรืออย่างโฟฟาน่าเนี่ยนะครับตัวสูงนะ แต่ไม่ช้าวิ่งค่อนข้างเร็วทีเดียว ปาวาก็ไม่ได้อืดแต่ก็ไม่ได้เร็วเวอร์อ่ะเออผมก็เลยมองว่าเรื่อง speed อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้ แต่ถ้าได้ปาวาผมโอเคไหม ผมก็โอเคครับ เผลอๆจะเป็นชื่อที่โอเครองจากมิลานสครีเนียด้วยนะ ในความเห็นของปีเตอร์โบสนะครับ อ่ะจากเบนชาแมงปาวาครับ ไปดูเซซ่าอัสปิริกวยต้าครับ บาซ่าก็ยังจะเอาให้ได้อยู่ครับ โรมาโน่บอกว่าบาซ่าได้แจ้งกับเดฟแล้วว่า ยังยังอยากได้เหมือนเดิม แล้วก็จะพยายามคุยกับเชลซีอีกครั้งนะครับ ตอนนี้คือยังบรรลุข้อตกลงกับทางเชลซีไม่ได้ เนื่องจากทูเคิลอยากเก็บไว้ แต่บาซ่าเนี่ยพอได้กุนเด้เหมือนไม่อยากให้เชลซีโกรธ จะพยายามขอคืนดีอีกครั้ง นี่ นะเอากุนเด้ไปนะครับ ไม่อยากให้เชลซีโกรธ <laughs> มาแปลกเนาะ นะครับ แต่ผมว่าโอกาสย้ายก็ยังสูงอยู่ดีนะสำหรับเซซ่าอาสปิริกวยต้าเพราะว่า ผมใช้คำว่าถ้าเชลซีได้กองหลังใหม่มาอีกสักสองคนอ่ะผมว่าเชลซีก็คงจะไม่ได้หลังกับตันเดฟแล้วล่ะ ตอนนี้คือยังไม่ปล่อยเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือยังหาตัวแทนไม่ได้ด้วย เพียงแต่บาร์ซ่าก็ต้องจ่ายค่าตัวที่มันสมน้ำสมเนื้อหน่อยนะ ไอ้ที่สามล้านยูโรแล้วอัพมาเป็นหกล้านยูโรก็น้อยไปนิดนึงครับ ก็ถ้าเกิดจ่ายมากกว่านี้ผมว่าก็ไม่แน่นะครับ ซึ่งพอเป็นเช่นนี้ครับทางสปอร์ตครับสื่อกาตาลันบอกว่าเชลซีไม่ happy กับทางบาร์ซ่าครับสปอร์ตบอกว่าเชลซีโกรธ นะครับเขาใช้คำว่า very angry เลยนะครับ คือโกรธมากนะครับ โกรธมากที่แบบโอ้โห ตัดหน้าราฟินยานะกุนเด้ไปเอาคริสเตนเซนต่อสัญญาเดมเบเล่จะเอาเดฟจะเอาอลอนโซและพวกนี้อีก เชลซีโกรธครับ แล้วก็จะพยายามหาทางขัดขวางการขายอัสปิลิกวยต้ากับอลอนโซ ตอนนี้เชลซีไม่มีไฟเขียวใดๆให้สองคนนี้ แต่เดี๋ยวต้องรอดูอนาคตกันอีกทีนะครับมันก็เป็นวิถีฟุตบอลนะครับ ไม่อยากผูกใจเจ็บนะสำหรับปีเตอร์โบ๊ทนะครับ ไปดูฮาคิมซีเยกครับ ฮาคิมซีเยกเป็นรายงานจาก Daily Mail นะครับ แต่คนเขียนเนี่ยไม่ใช่ซามี่ม็อกเบลนะครับ ก็ต้องกรองหน่อย เขาบอกว่า เอ ซี มิลานกำลังเดินหน้าไล่ล่าซีเยกและเชลซีในเมื่อไม่อยากปล่อยแบบยืมตัว อาจจะต้องจำใจยอมขายในราคาสุดถูกครับ ลดกระหน่ำซัมเมอร์เซล แปดจุดสี่ ล้านปอนด์นะครับ แต่นักเตะต้องยอมลดค่าเหนื่อยด้วย เพราะว่าค่าเหนื่อยปัจจุบันปีละ ห้า ล้านปอนด์เนี่ย เอ ซี มิลานจ่ายไม่ไหว ซึ่งโอ้โห ถ้า แปดจุดสี่ ล้านปอนด์ก็ถูกเกิน นะครับ สัญญาเหลือ สาม ปี Transfer Market ประเมินราคาซีเยกไว้ ยี่สิบสาม ล้านปอนด์ ในมุมผมนะ ขั้นต่ำมันก็ไม่ควรต่ำกว่า สิบห้า ว่ะ เออ สิบห้า อ่ะ น่าเกลียดสุด สิบสอง สิบสาม อ่ะ อันนั้นน่าเกลียดสุดแล้ว สิบสอง สิบสาม แล้วก็แต่ใจผมว่ามันไม่ควรต่ำกว่า สิบห้า สัญญาเหลือ สาม ปี อายุ ยี่สิบเก้า นะครับ แต่โอ้โหอันนี้ แปดจุดสี่ ก็ถูกไป ถ้าขายราคานี้จริงนี่โกรธ มันถูกไปครับ แปดจุดสี่ ล้านปอนด์อ่ะ เออ ผมว่า คือโอเค คนอาจจะบอกว่าดีกว่าขายไม่ออก แต่ โอ้ซื้อมา สามสิบ กว่าขาย แปดจุดสี่ มันก็ถูกไปจริงๆครับ <laughs> สำหรับฮากิมซีเยกแต่ แต่เหมือนที่บอกครับสื่อที่รายงานคือ Daily Mail แต่คนรายงานก็ยังไม่ใช่คนแบบชื่อเสียงดังมากมาย ก็อาจจะไม่จริงก็ได้นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนะว่าเชลซีจะเอายังไงนะครับ ปิดท้ายนะครับกันที่โทมัสทูเคิลนะครับ มีการเปิดเผยภาพมาจากสื่อ tier หนึ่งเรื่องนอกสนาม <laughs> เรื่องตลาดซื้อขายเนี่ย โอ้โห เชื่อไม่ค่อยได้ แต่เรื่องนอกสนามที่เขาน่าเชื่อถือสุดครับ นั่นก็คือสื่อพระอาทิตย์ฮะ เดอะซัน เปิดเผยภาพมาครับว่าโทมัสทูเคิลอาจจะมีหวานใจคนใหม่ นะครับ เออ ซึ่ง ก่อนหน้านี้มันเคยมีข่าวลือว่าทูเคิลคืนดีกับภรรยานะครับ บางทีน่าจะไม่จริงแล้วล่ะ อันนี้คือภรรยาคนเก่าของโทมัสทูเคิลนะครับ ซึ่งหย่าร้างกันไปนะ ดูแล้วข่าวที่บอกกลับมาคืนดีกันจะไม่จริง เพราะเดอะซันเปิดเผยภาพใหม่ออกมาไง เดอะซันบอกว่าทูเคิลไปพักร้อน แล้วก็เหมือนจะมีแฟนใหม่ไงไปเช่าเรือ ไพรเวท เที่ยวทะเล แล้วก็กลับไปนอนพูลวิลล่าคืนละ สองหมื่น ปอนด์ รู้ขนาดนั้นน่ะ เดอะซัน ซึ่ง แฟนใหม่คนนี้ ว่ากันว่าเขาชื่อนาตาลีแม็กซ์นะครับ เป็นคนบราซิล มีลูกแล้ว สอง คน อายุ สามสิบห้า อ่อนกว่าโทมัสทูเคิล สิบสาม ปี ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะครับ เดอะซันมีการอ้างอิงคำพูดจากนักท่องเที่ยวที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ถ่ายรูปมาฝากเนี่ย บอกว่า ทั้งคู่จับมือกันแทบตลอดเวลา พวกเขาดูรักกันมาก มีช่วงเวลาที่นาตาลีโอบหลังโอบคอแล้วก็เข้าไปจูบทูเคิล พวกเขาว่ายน้ำด้วยกันพักผ่อนบนชายหาด ทานอาหารกลางวันที่โรงแรม แล้วก็ไปทะเล จากนั้นก็เข้าห้องพักอีกทีนะครับ โอ้โห เดอะซันนี่ได้ข้อมูล Exclusive มาจริงๆ ก็ดูแล้วภาพมาขนาดนี้ หวานกันขนาดนี้ก็น่าจะจริงอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นแฟนคนใหม่ของโทมัสทูเคิล ก็เอาเป็นว่าแสดงความยินดีกับโทมัสทูเคิลแล้วกันนะครับ ก็ทูเคิลจริงๆเป็นคนรักลูกมากนะครับ ลูกลูกกับภรรยาคนเก่าเขาก็ยังรักเหมือนเดิมดูแลเต็มที่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเขาก็แยกทางกับภรรยาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในกระบวนการของกฎหมาย ก็น่าจะเสียค่าหย่าร้างเนี่ยหลายล้านปอนด์อยู่เหมือนกัน เดอะซันบอกนะครับ แต่ว่าคนเราก็ก็ต้อง move on ทูเคิลเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเจอรักใหม่ได้เหมือนกัน ก็แสดงความยินดีกับโทมัสทูเคิลแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอให้พอเรื่องหัวใจกลับมาแข็งแกร่งเนี่ย ขอให้ผลงานในสนามกลับมาแกร่งด้วยแล้วกันนะครับสำหรับโทมัสทูเคิลนะครับ อ่ะ นี่คือข่าวสารที่ปีเตอร์โบ๊ทนำมาฝากกันให้ในวันนี้นะครับ ก่อนจากไป ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับ ทั้งยาแก้ไอตาขันตีกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองนะครับ ขอบคุณสิงห์ World of Football ครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของปีเตอร์โบ๊ทและสโมสรเชลซีด้วยนะครับ ขอบคุณคอลลาแอควิตามินลดสิวสูตรแพทย์บอกมาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษ ขอบคุณ Suzuki Swift Power Your Up การันตียอดขายกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คันแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากไปเชียร์เชลซีที่อังกฤษกับปีเตอร์โบ๊ท inbox มาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย